เพื่อนๆครับ EP นี้ก็เป็น EP 1นะครับที่ลุงตู่จะมาแนะนำราคาอุปกรณ์ทำขนมครกแต่ละอย่างแต่ละชิ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้นะครับว่าการลงทุนทำขนมครกต้องใช้อะไรบ้าง และลงทุนเท่าไหร่ และอุปกรณ์แต่ละอย่างแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆจะได้เอาไว้เป็น แนวทางนะครับ อย่างคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ EP แรกนะครับ ก็จะแนะนำในเรื่องของชุดเตาขนมครกนะครับ ชุดเตาขนมครกก็เป็นนี้ชุดนี้เป็นหัวเดี่ยวนะครับ เป็นหัวเดี่ยว ในราคานะครับราคาก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่านะครับ ไม่เกิน 2,500 นะ แต่ว่าก็ต้องบอกเพื่อนกันนะครับว่าราคาชุดเตานะครับ แต่ละร้านแต่ละที่ราคาขายไม่เหมือนกันนะครับ ราคาครับประมาณอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทไม่เกิน 2,500 นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาดูนะครับ แต่ละร้านนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้ 2 เตา 2 หัว เพื่อนๆก็บวกเข้าไปนะครับในราคา 2,000 กว่าบาทบวกเข้าไปนะครับเป็น 2 เตานะครับนี่ครับอันนี้ก็คือใน อุปกรณ์ชุดแรกนะครับชิ้นแรกที่เพื่อนๆต้องมีครับก็คือชุดเตานะครับในราคา 2,000 กว่าบาทนะครับนี่คือเงินชิ้นแรกนะครับที่เพื่อนๆที่ต้องลงทุนนะครับ